นี่ครับทุกคนพญานาคของจริง พญานาคสำแดงเดชดิ
นะขอดูหน่อย
กิ้งดิกิ้งดิ พญานาคกิ้ง <laughs> นี่นะครับทุกคนพญานาคของจริง มันต้องอย่างนี้
และ พญานาคขึ้นมา
พญานาค ลุกขึ้นมาจากน้ำเออพนาย
แล้วมาดูพญานาค กัน
พญานาคพร้อมวิ่งครับ
โอ้ ไอ้เหี้ยเปียกเหม็นด้วย
เปียกครับจังหวะนี้ พร้อมวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วครับพญานาค
พญานาคทำไมพญานาคมันตัวดำแบบนี้นะเนี่ย
นะครับ ซูมครับทุกคนซูม ดูเห็นพญานาคไหมครับ
พญานาคเขากินหญ้าหรือเปล่ามาดูกัน
พญานาคดูซิว่ากินอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งพญานาคเราก่อนแป๊บนึง มึงไปรอในน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเอาให้ไปรอใน ตรงนี้ใช่ไหมพญานาคใช่อันนี้พญานาค
พญานาค
หน่อย
ดูกันครับพญานาคจะกินไหม
ไม่กิน
ไม่แดกครับ